วันนี้พลอยจะชวนทำเมนูเค้กแซนด์วิชค่ะ เริ่มต้นด้วยการแยกไข่แดงกับไข่ขาวก่อนนะคะพลอยใช้ไข่ไก่เบอร์ 2 นะคะ ใช้ทั้งหมด 4 ใบค่ะ แยกไข่แดงออกมาก่อน ใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ เกลือค่ะ แล้วก็กลิ่นวานิลานะคะ ใช้ตะกร้อมือค่ะ ตีส่วนผสมนะคะ ให้เข้ากัน ตีจนน้ำตาลทรายละลายเลยค่ะ ไม่เหลือเป็นเม็ดเลยนะคะ ถ้าไม่แน่ใจว่าน้ำตาลทรายละลายหรือยัง ให้ลองเอานิ้วนะคะ เกี่ยดูค่ะว่ายังเป็นเม็ดหรือเปล่า เสร็จแล้วค่ะจะใส่นมสดค่ะ แล้วก็น้ำมัน ตีจนส่วนผสมเข้ากันนะคะ น้ำมันแนะนำเป็นน้ำมันรำข้าวนะคะ หรือน้ำมันคาโนล่าค่ะ ไม่แนะนำน้ำมันปาล์มหรือน้ำมันพืชนะคะ มันจะทำให้เค้กของเรามีกลิ่นหืน เสร็จแล้วเราร่อนแป้งค่ะ ใส่แป้งเค้กค่ะกับผงฟู ร่อนส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ เสร็จแล้วก็จะใช้ตะกร้อมือเหมือนเดิมค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ขั้นตอนนี้ไม่คนนานนะคะ มันจะทำให้เค้กของเราเหนียว พอคนทุกอย่างเข้ากันดีจนไม่เหลือเม็ดแป้งแล้วนะคะ เราจะพักส่วนนี้ไว้ก่อนค่ะ เราไปตีเมอแรงค่ะ ใช้ไข่ขาวค่ะ 4 ฟองค่ะ ใส่ลงไปในโถผสมเลยค่ะ แนะนำให้ใช้เป็นเครื่องตีมือถือนะคะ หรือเป็นเครื่องตีตั้งโต๊ะแบบพลอยแบบนี้ค่ะ จะทำให้เมอแรงของเราขึ้นฟูค่ะ พอตีไข่ขาวได้ฟองหยาบนะคะ เหมือนฟองสบู่หน่อยๆ เราจะใส่ครีมออฟทาร์ทาลงไปค่ะ พอใส่ไปแล้วนะคะ ตีต่อแป๊บหนึ่ง ใส่น้ำตาลทรายค่ะ เราจะแบ่งน้ำตาลทรายใส่ประมาณ 2-3 รอบนะคะ ระยะเวลาที่ห่างกันก็ดูว่าน้ำตาลทรายรอบแรกที่เราใส่ไปละลายหรือยัง พอละลายหมดแล้วเราก็ใส่ต่อลงไปอีกรอบหนึ่งค่ะพลอยจะตีต่อไปเรื่อยๆนะคะ จนไข่ขาวของพลอยขึ้นฟูค่ะ ตั้งยอดเป็นยอดอ่อนค่ะ แบบนี้เลย พลอยจะเอาส่วนผสมแรกนะคะ ที่เราผสมทิ้งไว้อะค่ะ มาผสมกับไข่ขาวที่เราตีไว้ แบ่งใส่นะคะประมาณ 2-3 รอบค่ะ ค่อยๆตะล่อมอย่างเบามือนะคะ จนส่วนผสมเข้ากัน ใช้พายยางนะคะ เก็บตามขอบค่ะ เอามาผสมให้เป็นเนื้อเดียวกันค่ะ จนไม่เหลือเป็นสีขาวเลยนะคะ คนผสมไปเรื่อยๆเลยค่ะ พอได้อย่างนี้แล้วพักเอาไว้ก่อนค่ะ เราใช้พิมพ์ขันข้าวเบอร์ 8 ค่ะ ตักเนื้อเค้กนะคะ ใส่ประมาณเศษ3/4ของพิมพ์ค่ะ พิมพ์ไม่ต้องทาเนยหรือน้ำมันนะคะ แต่เพื่อนๆสามารถใช้กระดาษไขค่ะ รองก้นได้ เราจะใส่แบบนี้ไปจนครบเลยค่ะ พอครบแล้วนะคะพลอยจะใช้ไม้ค่ะ มาคนนะคะเพื่อตัดฟองอากาศค่ะ แล้วเราเอาเข้าเตาอบกันค่ะพลอยอบไฟ 170 องศานะคะ ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมค่ะ อบประมาณ 15-20 นาทีค่ะ พอครบเวลาแล้วนะคะ เอามาพักในตะแกรงให้เย็นค่ะ เรามาตีวิปปิ้งครีมกันต่อค่ะพลอยใช้วิปครีมแบบ non dairy นะคะ มันจะมีความหวานในตัวอยู่แล้ว เลยไม่ได้ผสมน้ำตาลไอซิ่งค่ะ สาเหตุที่พลอยใช้วิปครีมแบบ non dairy นะคะ เพราะมันจะทนร้อนได้ดีกว่าวิปครีม dairy ค่ะ ถ้าเพื่อนๆใช้วิปครีมแบบ dairy นะคะ อัตราส่วนในการใส่น้ำตาลไอซิ่งจะอยู่ที่วิปครีม 100 กรัมค่ะ น้ำตาลไอซิ่ง 10 กรัมค่ะ พอตีวิปครีมได้ที่แล้วนะคะพลอยจะพักส่วนนี้ไว้ก่อนค่ะ จะไปเตรียมเนื้อเค้กกันก่อน อันนี้เป็นเนื้อเค้กของเราที่พักจนเย็นแล้วนะคะพลอยจะมาหั่นครึ่งแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะค่อยๆเลื่อยนะคะ แบบนี้เลยแต่ไม่ให้ขาดนะคะ ทำแบบนี้ให้ครบทุกชิ้นเลยค่ะพลอยจะใช้กระทงจีบนะคะ เบอร์ 3219 ค่ะ เอามาคลี่ออกนะคะ แล้วก็เอามาใส่เค้กแบบนี้ค่ะ ทำไว้ให้ครบทุกชิ้นเลยนะคะ ทำแบบนี้เลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีหัวบีบนะคะ ให้ตัดถุงบีบเป็นรูปทรงแบบนี้นะคะ แล้วก็เอามาบีบครีมแบบนี้ค่ะ เริ่มต้นด้วยการบีบวิปครีมตรงกลางแบบนี้ก่อนค่ะ แล้วก็มาบีบข้างบน ค่อยๆบีบแบบนี้เลยค่ะ เราก็ได้ลายวิปครีมที่สวยค่ะ โดยที่ไม่ต้องมีหัวบีบเลย ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนครบทุกชิ้นเลยค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เรามาตกแต่งด้วยผลไม้นะคะ เพื่อนๆสามารถใช้ผลไม้ตามที่หาได้เลยนะคะ ตามที่ชอบได้เลย จะเป็นสตรอเบอรี่ บลูเบอรี่ ส้ม กีวี หรือจะมะม่วงก็ได้ค่ะ ตกแต่งตามที่ชอบได้เลย เอามาจัดใส่กล่องแบบนี้ดูเพิ่มมูลค่ามากๆเลยค่ะ เมนูนี้ทั้งอร่อยทั้งสวย ทำง่ายไม่ยาก เพื่อนๆคนไหนลองทำแล้วติดปัญหาตรงไหน สามารถคอมเมนต์บอกพลอยได้นะคะ